นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านรองวงรัตน์เพชรตีบรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านภานุมาศรัตนอุบล รองปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านที่ปรึกษา ท่านผอ.จรินทร์รัตการันผอ.กองการศึกษา แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ คณะครูอาจารย์ นะครับผู้บริหาร แล้วก็ ทุกท่านที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ที่เคารพทุกท่านครับ กับผมนายสมหมายเชื่อมใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา ราชวิทยาลัยพัทลุงนะครับ ก็ขอแสดงความ ขอบคุณ ท่านนายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงและก็ทีม บริหาร ทีมที่ปรึกษาและก็หัวหน้าส่วนราชการ นะครับที่ได้กรุณา เดินทางมามอบนโยบายและก็มาเยี่ยมนะครับคณะครูและก็บุคลากรของโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงในครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความ ยินดีนะครับกับท่านวิสุทธิ์ธรรมเพชรนะครับและก็ทีมพลังพัทลุง ที่ท่านได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุงนะครับให้ ดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงอีกสมัยหนึ่ง นะครับ ก็ ขอถือโอกาสนี้นะครับ ขอแนะนำบุคลากร
เรียนนายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ประธานกรรมการสถานศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษา และสวัสดีคุณครูทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิชาสมานชาติ ประธานสภานักเรียน โรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุง รู้สึกเป็นเกียรติที่ท่านได้เดินทางมาในวันนี้ ในฐานะตัวแทนนักเรียน ดิฉันขอแสดงความยินดีแด่นายกวิสุทธิ์ธรรมเพชรที่ได้กลับมาดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ได้กลับมาช่วยพัฒนาโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงของพวกเรา ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ท่านได้คอยสนับสนุนและก็คอยช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดี ท่านเป็นผู้ที่มีความตั้งใจ มีความทุ่มเท และก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถจนเป็นที่ขอขอบคุณทุกโอกาสดีๆที่ท่านได้มอบแก่นักเรียนและโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาราชวิทยาลัยพัทลุงตลอดมา
ผู้อำนวยการ บริหาร สถานศึกษา ท่าน คณะครู ท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ ผมวงรัตน์เพชรตีบ ต้อง ขอขอบคุณ ผมเป็นผู้ปฏิบัติเหมือนกับท่านนะครับ ผู้ให้นโยบายก็คือผู้บริหารสูงสุดก็คือท่านนายก วิสุทธิ์ธรรมเพชร ผมเองก็จะปฏิบัติตามนโยบายซึ่ง ท่านนายกได้ให้ไว้กับสภาใน9ด้าน และท่านมอบหมายให้กับผมเนี่ย รับผิดชอบกำกับดูแลกองการศึกษา ผมก็เป็นผู้ปฏิบัติในตามนั้น แต่ในระหว่างที่เวทีมันว่างเนี่ย มีคณะทำงานติดตามนโยบาย ทั้ง9ด้านผอ.สยุทธเป็นประธานเรื่องของการศึกษา แต่ยามขึ้นเวทีผมได้พูดเรื่องการศึกษา ให้ผู้ที่มาฟังเนี่ย เขาได้เห็นว่า สิ่งที่เราพูด
สงเดชครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการครับ ท่านที่สองครับ รองสมยุทธแก้วนามครับรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการครับ ท่านที่สามครับท่านรองสุพนัทเนียมรัตน์ครับ ครูรักษาการครับรองผู้อำนวยการแล้วก็รองที่สี่ครับ ท่านรองกัมปนาทเลือดแป้นครับรองฝ่ายบริหารทั่วไปครับ โสภาปากปีครับ หัวหน้างานวิชาการครับคุณครูเหมวรรณยกชวีครับ แล้วก็ ผู้ช่วยรองฝ่ายอำนวยการครับ คุณครูกตาวุฒิสงแช้งครับ หัวหน้างานฝ่ายอำนวยการครับคุณครูจารุวรรณเพชรย้อยครับ ฝ่าย บริหารทั่วไปไม่มีผู้ช่วยรองนะครับมีหัวหน้างานครับคุณครูพิพิทยานะครับ ครูลืมแล้ว ล่าสุดปัจจุบันนะครับชั้นม.1 นี่ก็ มีจำนวนนักเรียน 490 คนจัดห้องเรียน 13 ห้องนะครับ ก็เป็นห้อง SME 2 ห้องเรียน นะครับนอกนั้นก็เป็นห้องทั่วไปม.2 ครับ 525 คนครับ 13 ห้องเรียนม.3 524 คน 13 ห้องเรียนม.4 267 คน นะครับ 7 ห้องเรียนห้อง SME 1 ห้องเรียนม.5 234 คน นะครับ 6 ห้องเรียนห้อง SME 1 ห้องเรียนม.6 190 คน 6 ห้องเรียน รวมนักเรียนทั้งสิ้นนะครับในปีการศึกษา 2563 ณ ปัจจุบันนะครับ 2,230 คน จำนวนห้องเรียน 58 ห้องครับ นะครับข้าราชการครู 70 พนักงานจ้างตามภารกิจตำแหน่งผู้ช่วยครู ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นผู้จ้างนะครับ 32 คน พนักงานจ้างโรงเรียนตำแหน่งครูผู้สอนอีก 8 คน แล้วก็บุคลากรสนับสนุน ซึ่งเช่นยาม นักการพนักงานขับรถ นะครับ 25 คน รวมแล้วบุคลากรทั้งสิ้น 138 คน นี่คือจำนวนบุคลากรของทางเรียน ตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 แล้วก็ม.ปลายนะครับ ก็จะ เชิญคุณครู ที่ปรึกษาทุกห้องเรียนนะครับมาคุย แล้วก็เจาะลึกถึง เรื่องของการเรียน เจาะลึกถึงพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนเป็นรายห้องเรียนนะครับ
โรงเรียน ท่านสมหมายเชื่อมใจ ท่าน ประธาน กรรมการบริหารสถานศึกษา ท่านพงศักดิ์สุวรรณภักดี ท่านรองวงรัตน์เพชรตีบ นะครับ ท่านปานุมาตรรัตนบลรองปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับที่ดูแลเรื่องของการศึกษา ท่านย่านปราบปรี ท่านผู้เชี่ยวชาญด้านการ ศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ท่านสุรศักดิ์วรุจิกฤษ ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ท่านผู้อำนวยการกองการศึกษาป.1 คณะครู บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนอุบลรัตนกัญญาและวิทยาลัยพัทลุงที่รักทุกท่านครับ นะครับวันนี้ก็ก่อนอื่น ต้องขอขอบคุณคณะครูอาจารย์ทุกท่าน นะครับที่ ให้โอกาสผม นะครับมารับใช้พวกท่านอีกหนึ่งสมัย นะครับ เนื่องจากว่าด้วยความตั้งใจนะครับ ที่ จะมาทำงานต่อโดยประกาศว่า จะเป็นนายกอบจ.2 สมัย นะครับ แล้วก็พี่น้องให้โอกาสพวกเราให้โอกาสทุกคน คนที่ใส่ผมนะครับ ให้โอกาสผมมานะครับ 16เนี่ยแถลงนโยบายนะครับแถลงนโยบายต่อสภา 17 นะครับ ก็มอบนโยบาย กับข้าราชการอบจ.แล้วก็หัวหน้า ส่วนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนทั้ง3โรงวันนั้นซึ่งมีผู้บริหารโรงเรียนไปทั้ง3โรงนะครับ ศึกษานะครับ ประสานโรงเรียนทั้ง3โรงเรียนว่า เขามีประชุมประจำเดือนวันไหนบ้างนะครับผมจะได้เข้ามา พบปะและขอบคุณ คุณครูทุกท่านและก็ได้มอบนโยบายในการ ทำงานต่อกันนะครับ ใน4 ปีข้างหน้าครับ นี่คือสิ่งที่ อยากมาพบครูบาอาจารย์ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นก็เป็นเรื่องที่ พูดคุยเรื่องนโยบายนะครับ ซึ่งจากเมื่อก่อนเนี่ยผมมีนโยบายอยู่7ด้าน นะครับ เมื่อก่อนมีนโยบาย7ด้านนะครับ พวกเราทราบดีว่า แต่พอเข้ามาสมัย2นะครับ มีนโยบายเพิ่มมาเป็น9ด้านนะครับ ใน9ด้านนี้นะครับ ก็ คิดว่าเพิ่มเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่ในครอบคลุม7ด้านของเดิมแล้ว แต่เราก็มาเพิ่มด้านของสุขภาพนะครับ ด้านของสาธารณสุข ก็มาเพิ่มด้านกีฬาเข้ามานะครับ ในด้านของการศึกษาก็มาแยกออกมาให้ชัดเจนนะครับ ว่าเราทำ อะไรบ้างวันนี้ แล้วก็วันนี้ จะมาพูดถึงนโยบายในด้านของการศึกษากับโรงเรียน ให้เป็นหลักนะครับ ด้วยความตั้งใจออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่นักการศึกษา นะครับ ก็เลยต้องมาออกตัวบอกว่าถ้าผม มีข้อผิดพลาดประการหนึ่งการใดโปรดให้อภัยผมด้วย เพราะผมไม่ใช่นักการศึกษา นะครับ เมื่อผมไม่ใช่นักการศึกษาเนี่ย ผมต้องหาที่ปรึกษา หาท่านรองที่รับผิดชอบเรื่องการศึกษาเนี่ย เอาคนการศึกษามา เอาคนกีฬามาช่วยกันทำ แล้วนั่นนะห้องน้ำเนี่ยออกแบบสวย นะครับ ที่วัดเขาแดง ที่เราจะท่องเที่ยวอยู่ ต้องให้ความสะดวกสบายอย่าให้ครูอาจารย์ต้องทุกข์กับห้องน้ำอยู่ นะครับ ต้องจัดให้งบประมาณ65นะครับ หรือไม่ถ้าเกิดมีงบประมาณ64เหลือจ่ายปลายปีเหลือบ้างเนี่ยก็จัดให้เลย นะครับ แล้ว ก็ต้องพูดถึงเรื่องกีฬา นะครับ วันนี้ โรงเรียนของเราก็ได้มีชื่อเสียงเรื่องกีฬาที่โดดเด่นไม่ว่าตะกร้อทั้งหญิงทั้งชายทั้งกีฬา ทั้งฟุตบอลฟุตซอล เปตองวอลเลย์บอลนะครับ ที่เราทำอยู่ที่นี่ทั้งหมดเนี่ย เราต้องพัฒนาไปสู่สู่ชาติ ให้